หลังจากที่เมื่อวานเกิดเหตุยั่วยุจากทางฝั่งกัมพูชานะคะจนทำให้เจ้าหน้าที่ไทยจำเป็นต้องใช้แก๊สน้ำตาในการควบคุมสถานการณ์นะคะตลอดช่วงบ่ายวันนี้สถานการณ์ที่หนองหญ้าแก้วก็ยังถือว่าปกติดีค่ะ จากเหตุการณ์ปะทะเมื่อวานนี้นะคะจนทำให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บสี่นายค่ะช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมกับติดตามสถานการณ์ร่วมกับนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วและกรมป่าไม้เพื่อปรับแผนเตรียมรับมือหากเกิดความไม่สงบขึ้นค่ะหลังจากการประชุมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพลตำรวจเอกไกรบุญได้เปิดเผยว่าการเดินทางลงพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหาวิธีการไม่ให้เหตุการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ค่ะโดยแนวทางการปฏิบัติคือจะใช้กฎหมายจับกุมดำเนินคดีตามมาตรการจากเบาไปหาหนักขอให้มั่นใจว่าจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยจะใช้พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองเป็นกฎหมายนำในการดำเนินคดีเมื่อมีการบุกรุกเข้ามาในราชอาณาจักรไทยก็จะจับกุมทันทีและยังคงเน้นย้ำให้กำลังพลอดทนอดกลั้นรวมถึงอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อระบุตัวตนและดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อความวุ่นวายเมื่อวานนี้ด้วยค่ะ
ลักษณะคล้ายการปลอมเป็นพระ มาในพื้นที่ด้วยเรามีการพูดคุยกันเรื่องนี้
ผมไม่รู้อะ ลุกล้ำบุกรุกเข้ามาผมจับหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นพระหรือไม่พระผมจับหมด
เกรงไหมครับว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อวานก็เกิดวันนี้ก็มีอีกอะไรเงี้ย
ไม่ไม่บานปลายหรอกครับวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับไม่บานปลายรับรองคือที่มาเนี่ยต้องการจะคุมสถานการณ์
ครับ
นะครับไม่ให้ลุกลามบานปลายการคุมสถานการณ์ให้ได้ก็คือการเอากฎหมายมาเป็นตัวบังคับใช้ทุกอย่างเราดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายหมดครับครับ
ด้านชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะคะเล่าว่าตั้งแต่อยู่ที่นี่มาตลอดชีวิต แปดสิบสาม ปีหนนี้เป็นหนที่สามที่เกิดความวุ่นวายขึ้นก่อนหน้านี้มีชาวกัมพูชาอพยพมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้จำนวนมากก็อยู่กันเรียบร้อยดีค่ะแต่ว่าที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคงเพราะอยากอยู่ต่อไม่อยากกลับประเทศตัวเองเมื่อถามความรู้สึกว่าตกใจหรือกลัวหรือไม่ คุณยายสงกาบอกว่าเมื่อเกิดเหตุก็แค่หลบไปอยู่ที่อื่นเมื่อเหตุการณ์สงบก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมไปฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ
ที่เอ้าฮุนเซนบ่มีที่ให้ลูกน้องมันบ่มีที่ประชาชนคือไทยเฮาเด้ล่ะ
อืม
มันบ่มีเด้ล่ะ
มาอยู่ตรงนี้มันทำงานสะดวกเนาะ
มันก็จักมันสิพาอยู่ไสจักเฮาสิไปอยู่ไสคนจนก็จนอีหลีนี่ถ้าแม่เขาเอ้ยเข้าไปแต่อยู่ดีมีแฮงนำกัน
อืม
จนจนบ้านตะขอบตะแคบน้อยๆแล้วก็มีแต่ลูกลูกหลายจน
อืม
แม่นึงหาหกเจ็ดคนแปดคน
อืม
ถึงว่าสามหนสี่หนแล้วแต่แม่เกิดมานี่อายุกำลังได้แปดสิบสามปีนี่แล้วหนที่สามที่อันแบบนี้
อืม
แต่ก่อนก็พาลูกพาเต้าพ่อบ้ายมากออกไปอยู่ทุ่งนา พ่อก็เขามาอยู่บ้านมาอยู่กับงัวกับควาย
แม้ว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่น่าเป็นห่วงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็เตรียมรับมือหากเกิดความไม่สงบขึ้นค่ะ